ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือการเก็บมวยผมด้านล่างนั่นเองค่ะ ครูจะโรยแป้งลงไปให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นก็ให้พวกเรายีผมจากด้านในค่ะ แบ่งออกมานะคะ แล้วก็ยีดันเข้าไปแบบนี้ให้ได้เนื้อผมที่เกาะกันเยอะๆเลยค่ะ จากนั้นครูจะใช้แว็กค่ะ ลูบลงไปที่ผิวผมด้านนอกทั้งหมดเลย ตามด้วยการใช้หวีหางเคลียร์ผิวผมให้สะอาดนะคะ ไม่ให้พันกันค่ะ เพื่อให้มวยด้านล่างกลมมนนะคะ แล้วก็จัดทรงได้ง่าย ครูจะใช้ดังโงะในการเสริมมวยผมด้านล่างค่ะ ความยาวที่ครูจะใช้สำหรับมวยด้านล่างก็ประมาณ 2 คืบค่ะ ก่อนที่จะเก็บมวยผมขึ้นไปนะคะ ครูก็จะมัดอีกรอบนึงก่อน โดยที่ ให้พวกเราวัดลงมาประมาณ 1 คืบนะคะ แล้วก็มัดตรงจุดนั้นได้เลย เวลามัดก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ พยายามให้สองข้าง balance เท่ากันนะ อย่าโยกไปด้านซ้ายหรือด้านขวา เพราะว่ามันจะส่งผลให้มวยเราเอียงได้ วิธีการเช็คนะคะ ครูก็จะลองยกขึ้นไปทาบดูนะคะ ว่าผมสองฝั่งเหลือเท่ากันไหม ถ้าไม่พอครูก็จะดึงทั้งสองข้างให้เนื้อผมเขาหย่อนเท่าๆกันค่ะ จากนั้นครูจะนำดังโงะที่ครูเตรียมไว้ก่อนหน้านะคะ พันให้แน่นก่อน แล้วก็มาวางทาบลงไปที่ใกล้ๆบริเวณที่เรามัดนะคะ แล้วก็ให้ม้วนผมขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ครูจะติดดังโงะนะคะ ให้เชื่อมผมไปกับบริเวณท้ายทอยทั้งสองฝั่งก่อน โดยใช้กิ๊บตัวยูขายาวนะคะ เกี่ยวดังโงะแล้วก็แทงเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ เช็คระยะดังโงะทั้งสองฝั่งด้วยนะคะว่าเท่ากันหรือเปล่า พอเราได้ฐานหรือว่าดังโงะที่เท่ากันแล้วนะคะ ให้พวกเรามาจัดมวยนะคะ โดยการฉีกออกแบบนี้ ฉีกออกด้านข้างแล้วดึงขึ้นข้างบนนะคะ ฉีกแล้วดึงขึ้นข้างบนค่ะ เพื่อให้ เนื้อผมไปปิดบริเวณดังโงะที่เราทำเป็นฐานไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ครูจะค่อยๆฉีกเนื้อผมให้แผลออกนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ จากนั้นก็ให้ ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ โอบประคองไว้ แล้วก็ครูจะใช้กิ๊บตัวยูค่ะ มาดันแล้วก็ปักไว้ก่อนค่ะ ยังไม่ต้องปักลงไปสุดความยาวของกิ๊บนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราจะต้องมาจัดทรงทีหลังอยู่แล้วค่ะ ครูจะใช้กิ๊บตัวยูประมาณ 3-4 ตัวนะคะ เพื่อประคองเนื้อผมแต่ละฝั่งค่ะ ตอนนี้หน้าตาของมวยด้านล่างมันก็จะดูบูบี้ยังไม่ถูกใจสักเท่าไหร่นะคะ ครูจะค่อยๆเก็บรายละเอียดนะคะ จัดแต่งให้กลมมนไปทีละฝั่งค่ะ ครูจะเริ่มจัดแต่งทรงจากด้านซ้ายก่อนนะคะ โดยการใช้สเปรย์ค่ะ ฉีดแล้วก็อาจจะใช้หางหวีนะคะ หรือว่าใช้มือลูบได้นะคะ ค่อยๆจัดแต่งตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันยุบก็ให้ใช้หางหวีงัดออกนะคะ ตรงไหนที่มันไม่เรียบก็ใช้หวีปาดแล้วก็ใช้มือลูบแบบนี้ได้เลย ครูจะถอดกิ๊บยูออกนะคะ ถอดออกก่อนหวีให้เรียบแล้วค่อยปักลงไปทีหลังนะ คราวนี้ก็คือปักลงไปให้สุดความยาวของกิ๊บตัวยูเลยค่ะ เวลาปักกิ๊บตัวยูนะคะ ก็คือปักให้โดนเนื้อผมที่เรามัดไว้ช่วงท้ายทอยนะคะ ดันกิ๊บตัวยูเข้าไปให้ชนเนื้อผมนะคะ แล้วก็หักมุมแทงสวนเข้าไปเลยค่ะ ลูกผมไรผมที่มันหลุดรุ่ยออกมานะคะ ครูก็จะเก็บให้เรียบร้อยในขั้นตอนนี้เลยค่ะ พอเราทำด้านซ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ย้ายไปทำด้านขวานะคะ ก็ทำขั้นตอนเดียวกันเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ครูก็จะใช้วิธีการค่อยๆหวีผิวผมไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ หวีให้เรียบเลยนะคะ ในขณะเดียวกันก็จัดทรงดู balance ไปด้วยนะคะว่าสองฝั่งเท่ากันหรือเปล่า จากนั้นนะคะก็ใช้กิ๊บตัว U ค่ะ ที่เราพยุงไว้ก่อนหน้าถอดออกมาแล้วก็ปักเชื่อมเข้าไปที่ผมบริเวณท้ายทอยที่เรามัดไว้ก่อนหน้านี้เลยค่ะ ครูจะค่อยๆหวีให้ผิวผมสะอาดนะคะ ในขณะเดียวกันก็ใช้สเปรย์ฉีดร่วมด้วยนะคะ จัดแต่งให้มวยผมทั้งสองฝั่งนะคะ balance เท่ากันซ้ายขวา แล้วก็มีความกลมมนรับกับด้านบนด้วยนะคะ ตรงไหนที่เราไม่ชัวร์ก็สามารถแทงกิ๊บเพิ่มเข้าไปนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่ามวยลูกค้าไม่หลุดแน่นอนค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ลูกผมไรผมครูก็จะใช้หางหวีเขี่ยเก็บเข้ามานะคะ เก็บไว้ในมวยผมพวกเราเลยนะคะ จากนี้ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดงานเล็กๆน้อยๆนะคะ บริเวณไหนที่ครูรู้สึกว่าช่อผมไม่เชื่อมกัน ครูก็จะใช้กิ๊บฝอยค่ะ มาช่วยในการเชื่อมช่อกันนะคะ โดยที่ปักลงไปเลยนะคะ ครูจะไม่หักขากิ๊บฝอยนะ ครูจะแทงลงไปเลยค่ะ ส่วนของลูกผมบริเวณด้านหน้านะคะ ครูจะใช้แว็กซ์สำหรับเซตผมผู้ชายมาเก็บนะ โดยที่บีบลงไปบนนิ้วมือแล้วก็วนๆค่ะ จากนั้นก็ลูบลงไปบริเวณผิวผมของลูกค้าได้เลยค่ะ ที่ครูเลือกใช้แว็กซ์ตัวนี้มาเก็บไรผมนะคะ เพราะว่าเขาจะแห้งเร็วและอยู่ทรง มีความแข็งมากกว่าแว็กซ์สีชมพูที่ครูใช้ในงานเกล้าผมค่ะ ครูจะปรับเส้นหน้าให้เฉียงลงนิดนึงนะคะ เพื่อให้รูปหน้าของน้องนางแบบดูเรียวยาวขึ้นค่ะ พอเราเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สุดท้ายก็ฉีดสเปรย์เพื่อล็อกทรงได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเกล้าผมเรียบแบบมวยต่ำค่ะ ทรงนี้เป็นทรงที่สวยคลาสสิกนะคะ สวยตลอดกาล ให้ลุคที่สุภาพมากๆนะคะ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานพิธีการสำคัญๆ หรือว่างานที่จะพบปะกับผู้ใหญ่ค่ะ ในงานเจ้าสาวนะคะ ทรงนี้ก็เหมาะมากๆสำหรับทุกชุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดไทย พิธียกน้ำชานะคะ หรือว่าจะเป็นงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสค่ะ